สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีสิงห์และลัคนาสิงห์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับข้าต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ก็แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนพฤศจิกายน 2567 ซึ่งเป็นเดือนที่ 11 ของปี มีการ พูดถึงเรื่องของ ดาวย้ายไปแล้วในคลิปที่แล้วเนาะ คลิปนี้เป็น EP ที่ 2 เป็นเรื่องของ 5 เรื่องสำคัญครอบคลุมในชีวิตของมนุษย์เรา หรือเรียกว่า คำถามยอดฮิตที่ทุกคนอยากรู้กันก็คือการงาน การเงินความรักสุขภาพโชคลาภเดือนนี้จะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ครับอย่าเรามาติดตามรับฟัง อย่าลืมแวะไปดูคลิปที่แล้วดาวย้ายด้วยนะครับ เพราะเราจะได้รู้ว่าการอัปเดต ในเรื่องราวใหม่ๆในแต่ละเดือนเนี่ยมันคือสิ่งใดบ้างที่เราจะต้องรู้เอาไว้นะครับ เพราะว่ามันจะมีการเพิ่มเติมในแต่ละเดือนด้วยของดาวย้ายเนาะ ก็ติดตามกันได้ครับคลิปที่แล้ว คลิปนี้มาดูกันต่อครับ ผู้ที่เกิดราศีสิงห์ดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนาสิงห์อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีสิงห์ตรงนี้ได้ทั้งราศีเกิดลัคนากำเนิดนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนก็คือดาวอาทิตย์นั่นเองนะครับ อาทิตย์ย้ายในเดือนนี้กลางเดือน1ถึง15อยู่ในราศีตุล16ถึง30พฤศจิกายนเอาถึงแค่สิ้นเดือนเนาะ ก็ครึ่งเดือนนั่นแหละอยู่ในราศีพิจิกนะครับตอนจริงก็จะถึงกลางเดือนธันวาคมเลยนะ อาทิตย์อยู่ในราศีพิจิกในเกณฑ์ลัคนาหรือเรียกว่าภพพันธุภพที่4ครับตนุพันธุเนี่ยหมายความว่า ตอนจริงมันหมายถึงความเสถียรภาพบางอย่างที่เราอ่ะ มี stable แล้วแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้หมายถึงความ stable ตัวเนี้ยทุกคนหรือ อะไรไปขนาดนั้น เพราะว่า ดาวอาทิตย์จะโคจรครบรอบเนี่ย12 ราศีเนี่ยใช้เวลา 1 ปีพอดีเนาะก็คือ 365 วันหรือ 366 วันนั่นแหละตามปฏิทินนะครับ คืออาทิตย์เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกปี ดังนั้นเนี่ยครบรอบ 360 องศา ท้องฟ้าวงกลมเนี่ยก็คือ ครบ1ปีพอดีนะครับ ทีนี้อาทิตย์อยู่ในตำแหน่งราศีพิจิกจะต้องมีทุก ปีปีละ 1 เดือนนะครับ ก็คือ ประมาณ กลางเดือนพฤศจิกาถึงกลางเดือน ธันวา ก็ประมาณ 16 พฤศจิกาถึง 15 ธันวาโดยประมาณนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกปี ดังนั้นอาทิตย์จะมาอยู่ในตำแหน่งมั่นคงทุกปี มันก็จะแปลว่าเราจะเสถียรภาพตรงนี้ตลอดไป มันก็คง ดูโอเวอร์เกินไปดังนั้นเราจะไม่ทายว่าเกิดความ stable อะไรขนาดนั้นแต่มันแล้วแต่บุคคลว่ามันมาถึงจุดเนี้ยบางคนอาจจะได้ปีนี้บางคนอาจจะได้ปีหน้าบางคนอาจจะได้ปีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ได้เข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยคำว่า stable ของผมเนี่ยหรือความมั่นคงที่ผมพูดเนี่ยมันจะหมายถึงภาวะความพร้อมความที่เราต้องการ อยากได้อยากมีอยากเป็นความมั่นคงเนี่ยเราต้องการความมั่นคงมันจะกระหายความมั่นคงเข้าใจไหมครับคือเราต้องการอยากได้ความมั่นคงส่วนมากในเดือนนี้เราจะรู้สึกอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับเพราะว่ามันเหมือนกับจิตใต้สำนึกหรือ เขาเรียกอะไรอะ ความเป็นตัวตนภายในลึกๆของเราอะนะครับหรือจิตวิญญาณข้างในเนี่ยมันจะเรียกร้องความมั่นคงขึ้นมาอยู่ๆก็นึกถึงความมั่นคงอยู่ๆก็อยากมีความมั่นคงอยู่ๆก็อยากได้บ้านอยู่ๆก็อยากมีครอบครัวอยู่ๆก็อยากได้รถอยากมีอยากร่ำรวยอยากมั่งคั่งอะไรแบบเนี้ยครับเนี่ยความประมาณเนี้ยก็จะยัง คือบางทีมันอาจจะท้อตอนเนี้ยที่งานกับเรื่องหลักทรัพย์มันไม่มีแต่เราอยากได้บ้างเราอยากได้มากเราอยากคือคิดแล้วคิดอีกวนไปวนมามันก็จะมานึกอยู่ในเดือนเนี้ยจะค่อนคือแบบบางทีมันสะท้อนใจแล้วนึกถึงว่าฉันอยาก ทำไมฉันเมื่อไหร่จะมีบ้านฉันอยากมีบ้านอะไรเงี้ยมันจะนึกประมาณเนี้ยเข้าใจไหมครับ มันก็จะมีความแบบจิตใจเราเนี่ยจะมั่นคงจะเข้มแข็งจะพาเราอะออกไปทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้ความมั่นคงมาคือเริ่มคิดละเริ่มตกผลึกแล้วว่าฉันจะต้องทำยังไงในทุกๆปีในเดือนนี้เราก็จะมีความมั่นคงคือบางคนได้บ้านแล้วก็อยากได้รถมีรถแล้วก็อยากมีบ้านมีบ้านแล้วก็อยากมีครอบครัวอะไรก็ว่าไปเป็น step step ไปนะครับ คนสิงห์ทำอะไรมักจะมีระเบียบแบบแผนค่อนข้างดีอยู่นะเพราะว่าเป็นคนทำอะไร pattern กับ routine ได้เก่งนะครับคือเหมาะกับงานที่มันเป็นประจำหรืองานที่ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะครับหมายถึงพื้นดวงชะตาภาพรวมนะครับภาพรวมนะ จะเป็นคนที่ทำอะไรแบบ มั่นคงสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายเหมือนดาวอาทิตย์ที่โคจรกลางเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยทุกๆปีในทุกๆเดือนนะครับประมาณนั้นทีนี้ จบประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดูที่ดาวการงานนะครับในเดือนนี้ของเดือนพฤศจิกายน67เนี่ยนะครับเรื่องแรกที่เราจะพูดถึงกันก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์ขณะนี้โคจรอยู่ในราศี ธนูภพปุตตะเป็นมหาจักรมหาจักรเราเคยพูดไปแล้วเนาะบุกบ่าฝ่าฟันเหนื่อยยากแต่ เราจะได้ในสิ่งที่ต้องการเรียกว่าความสมหวังสุขมันแปลว่าความสมหวังอยู่ในเรือนปุตตะที่แปลว่าสมหวังอีก ดังนั้นมันจึงพ้องกันว่าฉันอยากได้ความมั่นคงแล้วจะเกิดความสมหวังหรือต้องการคือมันจะมีอะไรที่ประทับใจแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างคือมันจะเป็นเหตุเป็นผลกันอยากได้ความมั่นคงคิดถึงความมั่นคงมีแรงบันดาลใจไปทำ และต้องทำมหาจักรไม่ใช่ราชาโชคราชาโชคคือมีคนยื่นให้เลยมีอะไรหล่นลงมาจากฟ้าให้เราแต่อันนี้ไม่ใช่ คำว่าหล่นมาจากฟ้าคือโอกาสไม่ได้หมายถึงว่าเงินทองนะครับอย่าคิดว่าเงินอะไรที่มันผุดมาจากดินตกลงมาจากฟ้ามันไม่มีครับมันก็ฝนไงเนาะ ที่ตกมาจากฟ้าก็มีฝนไงดังนั้นเนี่ย แล้วแต่ว่าฝนนั้นเนี่ยจะมีค่าสำหรับใคร ถ้าตกในที่แรงก็มีค่าตกในที่ที่มันเป็น น้ำท่วมอ่ะ มันตกลงมาอีกก็ซ้ำเติมเข้าไปอีกก็คือไม่อยากได้แล้วนี่แหละดังนั้นมันอยู่ที่ว่า ตรงไหนโอกาสไหนและพื้นที่ยังไงนะครับดังนั้นมันอยู่ที่ ความต้องการของเราอ่ะคือเราต้องการแล้วมันตอบสนองกันพอดีก็ถือว่ามีทิศทางไปในทางที่ดีเข้าใจหรือยังนะครับก็ลงมือทำมหาจักรคือการวิ่งเต้นวิ่งเต้นแล้วจะได้เพราะมหาจักรมันไม่ได้ไม่ยอมมันมี คือคำว่ามหาจักรแปลว่าบุกบ่าฝ่าฟันแล้วจะได้ผล ทำดีมีผลนะครับ ทำไปวิริยะไป แล้วคุณจะสำเร็จอยากได้ตามปรารถนาก็ทำเลยนะครับก็จะได้ตามสมหวังและศุกร์ยังมาจากเรือนสาชาสาชาปุตตะแปลว่าจะได้เจอกัลยาณมิตรใหม่ๆเพื่อจะได้ให้เรามีการ connection ไปในทางที่ดีและกัมมะเองก็ยังปุตตะก็หมายถึงว่าขยันทำงานงานจะตอบโจทย์ให้ได้ดั่งใจให้สมหวังกับสิ่งที่ทำแต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะมีดาวเกตเล็งมฤตยูหมายถึงว่าการงานจะเกิดความมั่นคงนั้นมีความพลิกผันแปรปรวนหรือพลิกผันไม่แน่นอนอยู่ก็หมายความว่าพยายามวางแผนดาวพุธอยู่ในบรรพันธุเนี่ยนะครับวางแผนและพุธเล็งกับพฤหัสก็ใช้คู่นี้ให้มันเป็นประโยชน์คือการฉลาดวางแผนครอบคลุม เรียนรู้จำไว้นะครับเรียนรู้ถ้าคุณทำอะไรคือจะบอกให้เลยว่าการคนเราที่จะทำงานใหญ่ยิ่งงานใหญ่เท่าไหร่ยิ่งต้องมีความรู้มากขึ้นเท่านั้นอย่าคิดว่ารู้แล้วรู้แล้วเราต้องเรียนรู้อีกเรียนรู้จนมันแบบอย่าเป็นน้ำเต็มแก้วพยายาม ทำตัวน้ำไม่เต็มแก้วเรียนรู้ตลอดเรียนรู้อีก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 ตลอดไม่มีคำว่าพอนะครับรู้แล้วต้องรู้อีกรู้ให้มากกว่าเดิม challenge ตัวเองไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันจะทำให้เรา มีประสบการณ์เพราะว่าเราเรียนรู้มากๆผ่าน การรับรู้ของเรามันก็จะเป็นประสบการณ์มีคนเมื่อเช้านี้มีคนชมผมว่าอันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะแต่หมายถึงว่าเอามาเป็นแรงบันดาลใจให้ฟังว่ามีคนอวยผมว่า อาจารย์เข้าใจอย่างลึกซึ้งอะไรแบบว่าแบบประมาณนี้คือแบบว่าอาจารย์ถ่ายทอดออกมาได้ดีมีความ รู้ลึกซึ้งอะไรเงี้ยยอมรับเขายอมรับอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าโอเคเป็นแรงบันดาลใจที่ดีที่ทำให้เรามีแรงมาทำงานคือผมไม่ได้ จะมาอวยหรือบ้ายอตัวเองยังไงแต่หมายความว่าเนี่ยมันคือการที่เรียนรู้มากเข้าแบบกระหายความรู้ผมยังเป็นคนกระหายความรู้ตอนเด็กไม่ได้เป็นคนแบบนี้เพราะว่ามันเปลี่ยนไว้นะวางเพราะตอนแรกดาวพฤหัสบดีผมยังเป็นนิดผมไม่ชอบเรียนไม่ชอบศึกษาเล่นอย่างเดียว แต่ว่าจบนะจบตามเกณฑ์พยายามจะทำให้ตัวเองจบตามเกณฑ์เรียนไม่เก่งครับแต่ว่าผมมาฟื้นมาเป็นอุดนี่ในตอนวัยกลางคนก็คือประมาณวัย 30-35 ปีนะครับมันก็จะฟื้นขึ้นมาเป็น อุดซึ่งตอนนี้แหละตอนที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือฟื้นมาเป็นอุดแล้วดังนั้นผมก็จะเรียนรู้กระหายความรู้ตลอดนะครับมันก็คือตรงเลยนะไปเลยนะครับเนี่ยมันก็คือใช่ดังนั้นเนี่ยทำให้เรารู้เอาไว้ว่าการเรียนรู้อย่างไม่มีวันที่สิ้นสุดมันก็จะได้รับผลที่ดีแล้วก็จะมีคนมา support สนับสนุนในสิ่งที่เราทำแล้วมันก็จะทำให้เจริญก้าวหน้านะครับก็ถือว่าโอเคอย่างน้อยเป็นแรงผลักดันดีๆที่เขาอวยเราเนี่ยมานะครับหรือเขาชมเรามาเนี่ยนะครับก็ถือว่าคือเราก็ไม่อยากจะเหลิงกับมันนะเนาะเราก็พยายามแบบโอเคเรามาเป็นแรงบันดาลใจให้เราว่าโอเคเรามาถูกทางนะมีคน support เรานะมีคนเห็นด้วยกับเรานะ เอาไว้เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ทำดีต่อไปทำแบบเนี้ยต่อไปนั่นเองเนาะมันมีความสุขนะครับดังนั้นเนี่ยให้เราพยายาม เรียนรู้มากๆนี่แหละคือการได้รางวัลจากการเรียนรู้นั่นเองอันนี้หมายถึงถ่ายทอดให้ฟังเนาะ นะครับ เมื่อเช้านี้เองนะครับที่ได้มีคนมาคอมเมนต์ข้างล่างนะครับราศีหนึ่งน่าจะเป็นราศีกัน ประมาณนี้ทีนี้ คนราศีกันเขาดูเยอะอยู่ การงานการเงินแต่สิงห์ก็ดูเยอะพอสมควรนะครับ การงานการเงินความ การเงินเนาะการเงินของเราคือ ดาวพุธมาตกเรือนพันธุอยู่ในเกณฑ์ลัคนา กระดุมพระพันธุ ลืมบอกไปนิดนึง ผมก็อยากจะบอกว่าคนที่ มองเห็นในตัวเราแล้วก็ ชื่นชมเราแปลว่าเขามองเห็นในสิ่งที่เรามองเห็นเหมือนกันเขาเรียกว่าถ้าพูดภาษาบ้านๆให้เข้าใจง่ายๆคือผีย่อมเห็นผีแต่อันนี้มันเป็นคำศัพท์ที่ไม่ควรพูดเนาะมันจะบอกว่า คนมีแววตามองเห็นสิ่งใดเหมือนกันอย่างเช่นบัณฑิตก็จะมองเห็น ความรู้เหมือนกัน คนโลภก็จะมองเห็นผลประโยชน์เหมือนกัน คนมีศีลมีธรรมก็จะมองในเรื่องของ ศีลธรรมเหมือนกันอะไรประมาณนี้เข้าใจไหมครับคน ปล่อยวางอะไรประมาณนี้เขาจะมองทุกอย่างเป็นศีลเป็นธรรมเหมือนกันคือพูดง่ายๆว่าเรามองด้านไหนเราเป็นยังไงคนที่คิดแบบเดียวกับเราเนี่ยเขาก็คิดเหมือนกับเราอะไรแบบนี้เหมือนกับ คิดไป พ้องกันมันก็เลยทำให้ เข้าใจกันและกันอะไรประมาณนี้คือเขาเข้าใจเราก็แปลว่าโอเคเพราะบางคนไม่เข้าใจและหลายคนก็โจมตีผมว่าพูดเยอะพูดแยะอะไรเงี้ยคือนี่แหละก็คือคนมองไม่เห็นเหมือนกันมองอะไรต่างกัน คือมันไม่เข้าขั้วกันนะเนาะ ก็มีคนรักมีคนเกลียดครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับปล่อยวางปล่อยวางโอเคทีนี้ การงานการเงินการเงินไปตกเรือนพันธุก็แปลว่าจะได้เงินก้อนในเดือนนี้เดี๋ยวค้างไว้ก่อนเดี๋ยวจะมีบอกว่าเรื่องอะไรนะครับ เอาบอกเลยแล้วกันเดี๋ยวลืมเพราะขี้ลืมคือกระดุมพระพันธุคือจะได้เงินก้อนเกี่ยวข้องกับอสังหาหรือจะมีกงสีให้เงินอะไรบางอย่างนะครับเป็นเงินก้อนนะครับเงินก้อนนี้อาจจะไม่ได้เยอะมากเกินไปแต่หมายถึงก็ไม่ใช่ก้อนเล็กๆอ่ะนั่นแหละประมาณนั้นไม่ใช่เงินเดือนอ่ะแต่มันเป็นเงินที่แบบ หลาย ตังอยู่นะอะไรประมาณนี้ครับแต่ไม่ได้โอเวอร์เกินไปนะ ทีนี้เรื่องของ การงานการเงินความรักเนาะ ความรักของเราเนี่ยอันนี้อยากจะพูดหน่อย ดาวเสาร์เล็งรักจนถึงพฤษภาคมปีหน้าซึ่งจะย้ายสลับเรือนกลาหูเนาะจะเริ่มดีขึ้นอันนี้ผมบอกได้แค่นี้ว่าจะเริ่มดีขึ้นในเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปแต่ตอนนี้ยังไม่ดีเพราะว่าอาริไปเรือนปัตตนิและปัตตนิไปมรณะอีกรอบดังนั้นเนี่ยมันจึงเสียซ้ำเสียซ้อนเสียแบบคนสิงห์เนี่ยเรื่อง lucky in game lucky แบบ money ไปแต่ไม่ lucky in love เลยคือคุณพยายามเฉยๆปล่อยวางแล้วก็อย่าไปอะไรมันมากกับเรื่องของความรักเพราะว่าความรักในตอนนี้มันเป็นช่วงขาลงคือเราต้องเข้าใจนะครับว่าคนเราไม่มีอะไรที่จะดีไปซะทุกอย่างในเวลาเดียวกัน เขาจะบอกเลยว่าถ้าคน lucky in love จะไม่ lucky in game คนที่ lucky in game จะไม่ lucky in love ถูกปะ พูดง่ายๆไอ้ขออภัยที่เอ่ยชื่ออัมพัชราภา อัมพัชราภาอายุอานามก็เยอะแล้วเนาะ แล้วเขาก็มีแฟนแต่เขาไม่เคยได้แต่งงานสักทีเห็นไหมครับเขายังโสดอยู่ตอนปัจจุบันนี้เพราะอะไร เห็นไหม lucky in game แต่ไม่ lucky in love เพราะเงินเขาเนี่ยมหาศาลเลยเงินรายได้ของเขานี้เขาคิดดูว่าเขารวยขนาดไหนเขาจึงรับเรื่องเล่นแค่ปีละเรื่องเท่านั้น แต่เขาดีนะเขามีความคิดที่ดีมากๆคือหนึ่งละเขาก็แบบไม่ทอดทิ้งผู้จัดการเนาะคือไม่หนีค่ายสองแต่ก็ไม่ได้บอกว่าผิดนะสองคือ เขาอะแบบตอบแทน เพื่อนๆทุกคนไม่เอาเปรียบด้วยการที่เขายอมเล่นเรื่อง หนึ่งต่อปีก็พอไม่เล่นมากกว่านั้นคือแบบไม่หายไปจากวงการน่ะแต่เขาก็ไม่ได้ไปแย่งส่วนแบ่งใครอะไรประมาณเนี้ย ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีมากๆอ้ำเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยเขาทำตัวน่ารักตลอดเนาะดังนั้นเนี่ย ถึงเขาจะแบบร่ำรวยยังไงแต่เขาก็น่ารักเสมอดังนั้นเนี่ยนี่แหละก็คือเขาจะได้ใจประชาชนด้วยนะครับทำทุกอย่างให้ดีดูมันแปลกหูแปลกตาชาวบ้านแต่เขาก็ถือว่าทำดีถือว่าทุกคนก็รักเขาในจุดนี้นั่นแหละนะครับแล้วก็ยังสนับสนุนเขาทุกอย่างอย่างนี้ก็เพราะอย่างนี้แหละดังนั้นเนี่ยนี่แหละคือโอเคบุคคลตัวอย่างที่ดีนั่นเองมีความ mindset ที่ดีนะครับไม่เอาเปรียบผู้อื่นทางนั้นที่ตัวเองเนี่ยเป็นร่มเงาให้กับผู้อื่นได้ด้วยนะครับ เนี่ยไอ้ไม่ได้มาอวยนะแต่เราพูดในด้านดีจริงๆก็อย่างที่บอกไปว่าคนประเภทเดียวกันก็จะมองเห็นคนประเภทเดียวกันแต่คนที่ไม่ใช่ประเภทเดียวกันเขาจะมองไม่เห็นเราเลยมองไม่เห็นหัวเลยมองข้ามหัวเราไปเลยนะครับไอ้แล้วแต่เนาะไม่ได้ว่ากันเพราะมีคนรักมีคนเกลียดปล่อยวางนะครับโอเคทีนี้ การงานการเงินความรักก็อย่าเพิ่งคิดมากเอาเป็นว่าคงสถานภาพต่อไปพยายามอารมณ์อร่วย เข้าอกเข้าใจปล่อยวางแล้วก็พยายามมองโลกในแง่บวกนะครับจะได้ จับมือกันไปต่อไปถึงมันจะระหองระแหงกันอยู่บ้างแต่ก็จับมือกันไปให้พ้นเดือนพฤษภาคมให้ได้แล้วสุดท้ายมันก็จะลงตัวเองนะครับต่อไปเรื่องของสุขภาพเนาะสุขภาพของเราก็คือ ดาวพฤหัสบดีตกเรือนกัมมะก็ นิดหน่อยเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานก็เช่นเราอาจจะเครียดเรื่องการงานเพราะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานนะครับเราอาจจะคาดหวังเรื่องของความมั่นคงเพราะเรามีความ มั่นใจอยากจะทำอยากจะได้อยากจะมีเราก็ต้องวิ่งเต้นวิ่งเต้นเสร็จก็เหนื่อยพอเหนื่อยเสร็จมันก็มีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงแต่การพลิกผันเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะเป็นในทางที่เวที่ดีขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าการเปลี่ยนแปลงมันมี2แบบ1คือแย่ลง2คือดีขึ้นก็ทำทุกอย่างให้มันดีมันก็จะดีขึ้นไงถูกปะทีนี้ก็อาจจะป่วยไข้ได้เจ็บบ้างเพราะว่าเราโหมงานมากเกินไปเพราะเราอยากมั่นคงเร็วๆก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของพวกออฟฟิศซินโดรมเรื่องของ ตอนนี้หน้าฝนเนาะในภาคกลางหรือกรุงเทพน่าจะมีฝนนะ ปลายฝนต้นหนาวอะไรประมาณนี้ระวังป่วยเพราะว่า คือต่อให้คนแข็งแรงเนี่ยก็จะมาป่วยเอาตอนนี้ได้ง่ายเพราะว่าอากาศชื้นกับอากาศร้อน ปะทะกันมันก็เลยทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองเนาะก็อาจจะทำให้ หรืออากาศหนาวมาปะทะกับอากาศร้อนก็อาจจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วก็อาจจะมีฝนเย็นๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เราป่วยไม่สบายได้ผมเนี่ยแข็งแรงมาตลอดตอนเด็กนะครับ คือเราตากแดดตากลมตากฝนทุกวัน ตากแดดหน้าเสาธงอะไรประมาณนี้มันก็ทนไงแต่ผมจะชอบมาป่วยไอตอนปลายฝนต้นหนาวเนี่ยประจำทุกๆปีเลยครับมันจะป่วยตอนนั้นน่ะนั่นแหละขนาดเราเข้มแข็งนะและแข็งแรงนะเราก็ยังป่วยตอนนี้ได้เลยอะไรประมาณนี้ก็ระมัดระวังครับต่อไปเรื่องของ โชคลาภโชคลาภมีก็คือลาภพันธุจะได้อย่างที่บอกไปว่าจะมีเกณฑ์ได้ขายที่ดินได้นะครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะแน่นอน 100% เพราะดาวเกตเล็งมฤตยูก็เอาเป็นว่าได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้แต่เอาเป็นว่าจะได้เงินก้อนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในเดือนนี้นั่นเองนะครับเพราะมีอาทิตย์เล็งกับพฤหัสได้คู่มิตรอยู่มีคนคอย support ทุกอย่างมีดีมีเสียแต่ก็ยังมีตัวแก้อยู่บ้างยังไงก็อย่าเครียดเกินไปแล้วกันนะครับทำทุกอย่างให้เป็นปกติแล้วพยายามไปทุกอย่างก็จะได้ตามความพยายามและก็วางแผนทุกครั้งจะได้เป็นไปตามแผนครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ